อกหักทำยังไงดีนะคะโอ้โหมีแบบน้องๆหลายคนแบบว่าพออกหักแล้วมันไปต่อไม่ได้เลยใช่ไหมมันเหมือนชีวิตไม่เหลืออะไรใช่ปะ <laughs> นี่เราบอกเลยนะก็ใช่แหละว่าคุณเสียใจแต่มันจะมีอยู่2กรณีคนกลุ่มแรกคือโอ้โหเสียใจเป็นบ้าเป็นหลังเสียใจเป็นปีก็ไม่ได้ผิดนะกับ2บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรฉันเข้มแข็งคุณรู้ป่าวว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะคนอ่อนแอหรือคนเข้มแข็งแม่งมีจุดเสียใจอยู่แล้วคุณต้องเสียใจให้มันพอหมายความว่าถ้าวันนี้คุณจะเสียใจก็เสียใจให้มันพอไปให้มันจบไปถ้าสมมติคุณบอกว่าตัวเองเข้มแข็งหมายความว่าคุณเสียใจไม่ได้หรอไม่ใช่คุณเสียใจได้ก็เสียใจไปยอมรับว่าตัวเองโอเคเราเสียใจอะแต่หลังจากนั้นนี่ไหนจะไม่พยายามบอกให้คุณว่าเฮ้ยคุณข่มตัวเองแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรมันเสียใจมันปฏิเสธไม่ได้ปากบอกว่าไม่เป็นไรแต่แม่งร้องไห้อยู่ในใจ <laughs> เข้าใจป่ะแต่ประเด็นคือพอเสียใจแล้วต้องรีบทำให้มันจบยอมรับตัวเองแล้วตัดสินใจกับตัวเองบอกตัวเองว่าตัดสินใจแล้วว่าเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่การที่คุณสูญเสียแล้วคุณเสียใจมันสอนเรื่องอะไรให้กับเราบ้างแล้วคุณจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิมยังไงไม่ว่าจะผิดที่เขาหรือผิดที่คุณแต่ส่วนใหญ่มันผิดด้วยกันทั้งคู่นะแต่ว่าเราจะไปต่อยังไงด้วยนิสัยที่ดีกว่าเดิมไม่รู้ล่ะครั้งที่แล้วคุณอาจจะขี้บ่นหรือว่าเอาแต่ใจหรือว่าคุณทำตัวไม่ดีครั้งใหม่คุณจะทำยังไงให้มันดีกว่าเดิมคิดไว้เลยว่าคนใหม่เนี่ยกำลังมาแต่คุณจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิมได้ยังไงดีกว่าเดิมในที่นี้ไม่ใช่แค่ภายในอย่างเดียวนะไม่ใช่แค่นิสัยอย่างเดียวนะตัวคุณเองด้วยบุคลิกคุณเองด้วยรูปร่างคุณเองด้วยความคิดคุณเองด้วยคุณค่าในตัวคุณเองด้วยทำทุกอย่างให้พร้อมกับคนที่ดีกว่าที่กำลังจะเข้ามาจำไว้ว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีเข้ามาเพื่อให้คุณได้พัฒนาตัวเองต่อไปหรือบางคนบอกอ๋อตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะไม่เคยรู้สึกเลยค่ะว่าการอกหักมันเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรใช้ช่วงเวลานี้พัฒนาตัวเองให้ดีต่อไปบางทีตอนที่คุณยังไม่พร้อมตอนที่คุณยังไม่เก่งตอนที่คุณยังไม่ได้ดีมากอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณน่ะจะได้พัฒนาเพื่อได้เจอคนที่ดีเพราะบางทีถ้าตอนนี้ที่คุณแบบรีบหาความรักเลยแล้วตัวคุณไม่พร้อมคุณอาจจะเจอคนที่ไม่ได้โอเคนะแล้วก็ต้องเสียใจอีกเพราะฉะนั้นฝากถึงคนที่แบบว่ารอมานานแล้วค่ะไม่เป็นไรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะให้คุณได้เจอกับความรักที่ดีเลยโอเคไหมเพราะฉะนั้นนี่เป็นหนึ่งทริคที่ไหนจะให้เรื่องนี้ซึ่งไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน <laughs> เพราะฉะนั้นเอาไปใช้กันวันนี้ทุกอย่างที่เข้ามาหรือทุกอย่างที่คุณกำลังรอมีโอกาสให้คุณได้พัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิมแค่นั้นเองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ